สวัสดีครับ วันนี้ตามสัญญาที่เราจะมารีวิวหนังสือการ์ตูน one piece นะครับ ทั้งหมดมีกี่เล่มไม่รู้ ผมไปซื้อกับจาก ดวงกมลนะครับดวงกมลที่ลำปางจังหวัดลำปางมี1 2 3 4 5 6 7 8มี8เล่มครับ ที่ผมมีคือเล่ม61 60 64 72 73 74 76 78นะครับ มันอยู่ที่โรงเรียนเองครับ มันเป็นเล่มตอนสงครามมารินฟอร์ดนะครับ นี่ก็เป็นผังดู ผมจะย่อๆมาให้แค่เล่มเดียวนี่ เล่มนี้ดีกว่าเล่มนี้อ่านไม่จบ อ่านไม่จบสักเล่มอ่ะ ผมมาเริ่มอ่านแบบจริงจังคือเล่มนี้ ดูเล่มนี้กัน เปิดออกมาก็จะมีชื่อผู้เขียน เออิจิโร่โอดะ เออิจิโร่โอดะ ก็จะเปิดไปทางด้านนี้ครับไม่เหมือนหนังสือไทยเปิดมาทางด้านนี้ เขียนว่า one piece อันนี้เวอร์ชัน60เล่ม60น้องชายเอ๋ย ชื่อ เล่ม นี่จะเป็นตัวละครครับ ตัวละครในนี้ผมจะไม่ spoil นะให้พวกคุณซื้อมาอ่านกันเอง นี่มีตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ละเล่มก็ยังมี10ตอนนะ ผมมีกี่เล่มนะจำไม่ได้8 โอ้โหพระเจ้าเอ๋ยพระเจ้า ก็มี80ตอนอะ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับนี่ เนื้อเรื่องก็จะเป็นขาวดำนะ นี่ก็เป็นการ์ตูนแนะนำนะ นี่ครับ นี่ ครับ วันนี้ก็ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไม่รู้จะเป็นการรีวิวอะไรคลิปหน้า แต่ผมว่าต้องได้เจอแน่ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ